My name is from Thailand. I left Thailand for Singapore. Now I'm in Singapore. เพชรมาเช็คอินค่ะเพื่อนๆ ฉันเช็คอินอยู่ชั้นสอง ต้องหิ้วกระเป๋าขึ้นมาไม่มีลิฟต์ค่ะ แต่สบายค่ะ เพชรมีแค่เจ็ดกิโล มาถึงก็หิวน้ำก่อนเลยค่ะ หยิบน้ำใส่ปากแล้วเช็คอิน เดี๋ยวเพชรพาไปดูห้องค่ะ
เป็นห้องที่เพชรอยู่นะคะ เข้าไป เพชรอยู่ข้างบนค่ะ พาขึ้นไปดู ต้องปีนเนี่ยเพื่อนๆ มีไม้แขวนเสื้อ มีหมอนสอง มีผ้าห่ม มีตู้เก็บของ มีล็อกเกอร์ มีไฟหัวเตียงให้ค่ะ มีผ้าขนหนู ข้างนอกค่ะ มีล็อกเกอร์ข้างล่างให้ด้วย เก็บกระเป๋าเดินทาง ดูห้องน้ำจ้ะ ไม่ว่าง ห้องนี้ว่าง อู้ห้องน้ำเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะมีอ่างเล็กๆ มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เพราะโรงแรมในสิงคโปร์อ่ะ ถ้าเป็นห้องแบบมีห้องน้ำตัวเองอ่ะ ราคาก็จะ สี่พัน ห้าพัน สามพัน ขึ้น นี่ทางลงด้านหลัง เพชรนั่งตรงนี้ นั่งทำงานแป๊บหนึ่งค่ะ หลังจากที่เพชรเช็คอิน hostel แล้วนะคะ เพชรก็ได้นัดเจอกับเพื่อนคนหนึ่งค่ะ ชื่อจีโน่ค่ะ เรากำลังจะไปทานข้าวมันไก่กัน เชิญชมค่ะ
Tattoo.
In Singapore expensive?
One hour, one hour is a three hundred dollars.
Higher. Yeah, and more quality or what?
Yes, more quality.
อ่า
Let me check, check for the
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่ที่ข้าวมันไก่นะคะ เจ้านี้ดังมาก คนต่อแถวกันเต็มเลย ช่วงเที่ยงพอดีค่ะเพื่อนๆ
Very long queue.
กำลังต่อแถวค่ะเพื่อนๆ อันนี้สิงคโปร์ Hawker Centre นะคะเพื่อนๆ นั่ง outside ได้นั่ง <laughs> เป็นเพื่อนเพชรตอน ไปเช่าห้องที่กรุงเทพอะ If I speak Thai you understand?
Understand? พูดไทยนิดหน่อย
อ้าวจริงเหรอ เจ้ามันไก่เจ้านี้นะเพื่อน น่าจะออกรายการทีวีด้วย มีทั้งคนสิงคโปร์ คนต่างชาติ มาต่อแถว สี่สิบสี่เหรียญค่ะเพื่อนๆ ไก่หนึ่งตัวสามสิบเหรียญ ผักหกเหรียญ ข้าวสองเหรียญค่ะ อ๋อ Order here and pick there.
Mm, yes,
Oh wow, still on process. Wow.
The shop is uh, small but a lot of worker.
Oh, now they open two box.
Then after you eat, you will know the place.
Okay. เพชรอยู่ไชน่าทาวน์นะคะ ตอนนี้ในสิงคโปร์ จะพามาดูแถวข้าวมันไก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ประมาณ สามสิบ คนค่ะ ต่อแถวกันอยู่ ช้อนตรงนี้นะเพื่อนๆ สองอัน อ่าสองแล้วก็จะไปรับอาหารตรงนู้น อ้อยที่นี่จะคั้นสดๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้ผลไม้อะไรเพชรไม่รู้ ที่เป็นหนามๆเนี่ย จีโน่สั่งน้ำผลไม้ให้เพชรบอกว่า special เดี๋ยวค่อยดูว่าเป็นน้ำอะไร
ช่วงเที่ยงเที่ยงค่ะ จะหาที่นั่งยากนิดนึงค่ะเพื่อนๆ
No space
เดินวนกันอยู่สองรอบสามรอบก็ไม่ได้ที่นั่งค่ะ เดินกลับไปจุดเดิมค่ะ และไปขอนั่งกับโต๊ะคนอื่นเขาค่ะเพื่อนๆ
มาค่ะเพื่อนๆ
C N A.
เออข้าวมันไก่ เจียนเจียน
天天吃饭，
ฮะ
天天吃饭，天天，
เจียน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 
yeah，天天。
ที่นี่ what to call this area, this hawker name?
This is uh Maxwell,
ฮะ
Maxwell.
Maxwell Hawker opposite Chinatown
Yes.
แค่ตรงกันเข้าตรงกันข้ามกับ Chinatown เพื่อนๆ มาขอบคุณค่ะ คำแรก
ข้าวมันไก่ของสิงคโปร์นะคะ จะไม่ได้ออกหวาน ไม่ได้ออกเค็ม ใช้น้ำจิ้มสีแดงๆเนี่ยแหละค่ะ ที่เพชรกำลังตักเนี่ย จะออกเปรี้ยวๆ เผ็ดๆหน่อยๆ ทานกับผัก นุ่มอร่อยลิ้นค่ะเพื่อนๆ นั่งทานกันไป คุยกันไป เพชรก็ว่ามันขาดอะไรไปสักอย่าง อ๋อ ต้องเผ็ดกว่านี้ ต้องเปรี้ยว ต้องแซ่บ เพชรก็ราดเลยค่ะ พอจิโน่เห็นเท่านั้นแหละค่ะ จิโน่บอกเอาอีกไหม เอาอีกไหม เดินไปเอามาให้เพชรอีกหนึ่งอัน ถึงแม้เพชรจะบอกว่าไม่เอา ไม่เอา สุดท้ายเขาก็ไปเอามาให้เพชรจนได้อะค่ะ เพื่อนๆ ดูดิ ไปแล้ว <laughs> ไก่จานนี้ก็สามสิบ สิงคโปร์ดอลลาร์ค่ะเพื่อนๆ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งตัว ไก่บ้านเราตัวเท่าไหร่นะข้าวมันไก่ ข้าวจานละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ หนึ่งเหรียญ ทานหมดไหมเจ๊เพชร ถอดเสียงจริงออกค่ะ เพราะว่าเสียงร้านอาหารเสียงคนคุยกัน จีโน่กลับมาแล้วด้วยถ้วยน้ำจิ้มของเขา เพชรก็ไม่รอช้า เทพวดไปอีก จีโน่บอกเอาอีกไหม เพชรบอกไม่ต้องเกรงใจค่ะ แล้วก็กำลังคุยกันว่าจีโน่บอกว่ามันเหมือนข้าวมันไก่ไทยไหมล่ะเธอ เพชรก็เลยบอกไม่เหมือนหรอกที่ไทยเขาจะสับๆทำให้แบนๆๆๆๆๆทำให้บางๆๆๆๆๆตบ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 แบนแบนแบนจีโน่ก็มองอ่ะตบแบบนี้แบบนี้แบบนี้เธอนึกออกไหม แล้วสาวเพชรก็ ใส่ปากอ่า
ข้าวมันไก่น้ำเยิ้มๆมันเยอะๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสิงคโปร์สไตล์นะเพื่อน มันจะไม่แห้งเหมือนบ้านเรา อันนี้ข้าว เห็นไหมเพื่อนๆ มันจะมันๆ แต่ว่ามันไม่ได้มันเลี่ยนนะ มันเป็นน้ำ ผัก ข้าวมันไก่ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก จีโน่เอาไก่มาให้เพชรเลย กินไม่ทันแล้วเนี่ย จีโน่ you eat
อ่า
ก็คือไก่อะมันจะนุ่ม It's soft.
Soft, right?
อ่า soft juice.
Thailand one is a hard one. I tried before, but it's a hard one. It's a different.
มันเหมือนว่ามันจะมันแต่ว่ามันไม่ได้มันนะ It look like fat it but it not fat.
Not bad.
Yeah. ใครมาก็ต้องมาลองกินนะ ข้าวมันไก่สิงคโปร์ Sugar cane อ๋อ น้ำอ้อย น้ำอ้อย จุ
Uh, and then put the lemon also.
sugar cane อ๋อ
นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปบูกิตฟังก์ชันค่ะเพื่อนๆ ย่านช้อปปิ้ง จีโน่บอกว่าคนไทยมากันเยอะเลย สิงคโปร์บันไดเลื่อนชิดซ้ายค่ะเพื่อนๆ วันนี้สตาร์บัคลูกค้าเต็มเลยค่ะ ด้านในไม่มีที่ว่างต้องนั่งด้านนอก ค่ะฝน
Come on, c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 ome
ตกขึ้นมาทันทีทันใด
ฝนตกค่ะ
นึกว่าน้ำท่วมจะมีแต่เมืองไทยเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มาเห็นแล้วว่าเวลาตกนานๆตกเยอะๆ ก็เอ่อล้นเหมือนกันค่ะ
ใครถอดรองเท้าทิ้งไว้ น้ำท่วมค่ะ ฝนตก จีโน่อีกสองปีต่อมา จีโน่เปลี่ยนจาก The Boy กลายเป็น แม่เนาะ
Man <laughs> เก่งมากแล้วตอนนี้ครับ
ค่ะ ตอนนี้จีโน่ก็ออกกำลังกายทุกวันฮะ You went gym every day? ออก
Every day,
อ่า
one week about four and five, six, or sometime.
ออกกำลังกายทุกวันจนนี่ ตอนนี้แขนเนี่ยดูแขนจีโน่
<laughs> No, no, no.
ดิ เพชรมาสิงคโปร์เพชรก็เลยเออส่งข้อความหาจีโน่ว่าเดี๋ยวจะแวะมาหาจีโน่นะ ว่ามาทักทายกัน แล้วจีโน่ก็พาเพชรไปกินข้าวมันไก่ Chicken rice, yes, and now we have a coffee together.
The chicken rice, yeah. Coffee.
แล้วฝนก็เริ่มตกแล้ว นี่เรียกว่าบูกิตจังชันบูกิต คนไทยก็มาเยอะนะแถวนี้ Many นะ many Thai people here
A lot, a lot here.
for shopping.
Shopping, biking.
สิงคโปร์ still free plastic bag free.
Uh, some is a free, some is want to charge.
This one free.
This is a free.
อ่า
Some is charge you lah.
Hey! No, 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 no. No, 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 no. That one is the next. Different, different.
It's a snack, it's okay.
Next. It's okay.
Oh.
No, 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 no.
Thank you for today
Bye.
and nice to meet you. See you again.
You too. See you again.
ขอบคุณค่ะ
Thank you for on Gino.
In Singapore soon already.
Yeah, yeah.
See you next time.
<laughs> Okay, bye, bye.
Maybe we meet in Thailand or Indonesia.
Sure, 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 sure.
Bye bye.
Bye, bye. Take care, bye.
ขอบคุณค่ะ
Thank you พี่ครับ ดูแลนะครับ
ขอบคุณค่ะ น้องชาย
โอเค bye bye.
ไปแล้วค่ะจีโน่ เพชรก็ไปหาทางกลับไชน่าทาวน์เอง ไปกันต่อค่ะ
Where today the so it's come and see because they blow money out. So they change direction.
อ๋อ really really
They change. They change. After they change, money all come in already.
อ๋อ
That's why
ซักซัก
then Singapore now better already.
Yeah, yeah, yeah.
Now better.